ภาพ
อ้าว
จะเอามือไปกดไหแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ก็
สวัสดีจ้า อยู่ดีมีแซ่บ
วันนี้ก็มานะคะ มาเดิน มาที่ มาในห้างก็นัดเจอกันค่ะ
อืม
นัดเจอกับคุณพี่ก็มีโอกาสมาทำคลิปนะคะ บรรยากาศดี
วัน
แบบนี้นะคะ
วันนี้ก็เป็นวันที่มีแดด แดดออก แดดออก แล้วก็หลังจากวันนี้เสร็จไปแล้วก็อาจ
นี่ก็ทุ่ม
เขาบอกว่า อา อากาศจะ อุณหภูมิจะลดลงอืม
ทุ่มทุ่มครึ่งวันนี้ ยี่สิบห้า
ใช่
องศา เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ย
เออ
เออ จะลบถึงศูนย์เนี่ยเราจะพูดถึง เอ่อ ไม่ได้มาพูดถึงเรื่องดินฟ้าอากาศแต่
อากาศ แต่ว่ามันก็เป็นวันที่อากาศดี
ฮะ ใช่อาทิตย์หนึ่งคือแดดจะร้อนอากาศดีแล้วเดี๋ยว
แล้วกุ อืมอืมๆ อือฮึ
โทษนะคะ อาทิตย์หน้านี่คือแบบ ลบศูนย์เนี่ยโหจะปรับตัว
คือ
เนี่ยคนที่นี่เขาถึงได้บ่นว่า
เออพอ พอเห็นอากาศ เห็นแสงแดดนี่เขาก็จะแฮปปีดีงามกัน
อืม วันนี้ทำผมนะคะสวยสีนะ
คือ อืมแล้วก็ทำผม ตอนนี้เราก็ไม่ได้เป็นคุณแม่แล้ว
เป็นสาวขึ้น
อืม <chuckles>
คือวันนี้จะมาคุยเรื่องของเอ่อ
ให้ เรื่องสุขภาพ
สุขภาพของตัวเองนะคะ
อืมอืม สุขภาพ
เออ เนี่ย คนไม่สบาย คนป่วย
เออ แต่เดี๋ยวนี้เหมือนกับว่าแฮปปีนะ
<laughs>
คนป่วย คนป่วยคนนี้เหมือนแฮปปีนะฮะ
พี่เห็นยิ้มอย่างนี้เมื่อวานนี้ก็แอบร้องไห้นะคะนี่
ฮะ ฮะ อ้าว ทำไมคิดถึงพี่นี่ <chuckles>
คืออารมณ์ อารมณ์มันจะ เอ่อ หลายอย่างโหดู
แปรปรวนปรวนแปร อืม
ดูดิอ้วนนะกินยาแล้วอ้วนมากเลย
อืม ๆ อืม
ไม่สวยเลย
พี่ก็ อืม
<coughs> ไม่มั่นใจเดี๋ยวผูกไว้ตรงนี้
อือฮึ อืม พี่เราอ้วนไหม ไม่อ้วนนะ
พี่ไม่อ้วนหรอกพี่สวย
<chuckles>
ก็คือไม่สบายนะคะ
อืม
ก็คือสองปี
อืม
สองปีครึ่ง
แล้วมาเจอพี่ปี
เออ
ปีครึ่งนะ เจอพี่นี่
สองปี น่าจะถึง
ก่อนก่อน ก่อนหน้า ก่อนหน้าที่จะเจอพี่ สอง ปีใช่ไหม?
น่าจะเอา อะ รวมแล้ว สามสี่ ปีอะ หนูอาจจะจำผิดนะ
เออ ใช่ เพราะว่าเจอพี่เนี่ยก็ปี ปีกว่าแล้วนะเนี่ย
คราวนี้ก็คือเอ่อ ไม่ได้กินยาตอนแรกใหม่ๆก็ไม่รู้พอ
อืมอืมอืม ก็เห็น ก็เห็นคุณ
พอ ฮะ
ไปดูคลิปเก่า ๆ อะนะ เขา บางช่วงเขาก็ผอม บางช่วงเขาก็อืม
อ๋อ <coughs>
แล้วก็ช่วงนี้เขาก็เหมือนมีความสุขขึ้นจริงไหม?หือ
ผอม เออ ไม่มีอะพี่ก็คือมีบ้างไม่มีบ้างเอางั้นเถอะ
เออ อา เออ
คราวเนี้ย เอ่อ จะถามว่ามีไหมก็มีบ้างไม่มีบ้างมันจะ เอ่อ คละเคล้ากันไป
โอ้ ก็เหมือนทุกคนแหละ พี่ก็เหมือนกัน
แต่ว่าก็คือมันอยู่กับการที่เราคบคนด้วยนะ
อืม อืม ๆ
ถ้าเราคบคนที่ลบอะ
เหรอ เหรอ
เราก็จะเหมือนเรา
ลบพี่
เอ่อเราก็ลบ
ลบพี่ทิ้งยัง ลบพี่ทิ้งยัง?
ฮะ ลบหมายถึงว่าคนที่ เอ่อไปกันไม่ได้อะคนที่เอ่อคิดไม่ดีลบไง
คิด คิดคิดไม่ดี คิดไม่อาคิดไม่ดีเออ ลบ ๆอืม
ก็คือก็จะ
คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง
ทำให้เราทำให้เราเศร้า ทำให้เราเครียด
อืมเออ จ้ะ อืม
ของพี่นี่ก็คือเราก็จะ entertain กันไปเรื่องเสียงเพลงนะคะแต่คำพูดเราก็ทะเลาะกัน fighting
อืม อืม ๆ มีมีไฟต์เหมือนกันนะอืออืม
มี fight กันบ่อย
ๆ
เหมือนกัน
เออ แต่ว่าก็
แต่ก็ดีนะคะ
อืม
คือคือ
คุยกัน เรา เรา ถ้าเราไม่เข้าใจเราก็คุยกันนะอืมอืม
เพราะว่าเอาจริงๆลึกๆแล้วก็คือ เอ่อ เดี๋ยวก่อนนะ
เหมือนว่าเราไม่มีใครคบเนาะ
การ
สอง คนเรา <laughs>
มัน มันไม่ใช่อย่างงั้น ก็คือ คือคือลึก
<laughs>
ๆ แล้วก็คือ
ขำๆขำ ๆ เออ
คือ
<laughs>
<laughs> ตลกอะ ไม่มีใครคบ <laughs> เออ แล้วแบบ
ฉัน
โอ้แบบ
ฉัน ฉันก็ไม่มีใครคบแกเอ๊ย
เนี่ยกินยาแล้วแบบ
แต่ก่อนก็อยู่
อ้วน
แต่ก่อนน่ะคบกับสามี
รู้สึกไม่มั่นใจ ก็ใช่ เพราะว่า
<chuckles>
ด แฟน ส พี่เขาก็สามีจากไปนะ
เออ ๆ
แล้วก็
สามปีกว่า
ไอ้อย่างเรานี่ก็คือเรา
อือฮึ ยอยู่ ยังอยู่กับสามีอยู่ อืม
เราก็ยังอยู่ แต่ว่าเพื่อนที่สนิท เอ่อ ก็ถ้าคน เพื่อน ๆ เห็นเขาจะเห็นว่า เอ๊ะ ทำไมคนนั้นหายไปเลยจาก <chuckles> ยูทูบ <laughs>
เออชีวิตเออ แล้ว แล้วทำไมมามีคนนี้เออเออ
จะเปลี่ยนไปเรื่อย
จะมีคนนี้
เอ๊ะมันเป็นที่เราไม่ดีหรือเปล่าเนี่ย เราเปลี่ยนเพื่อน
มันไม่ใช่ดอก มันหมดเวลา มันหมดเวลา เขาก็มีธุระไปของเขาอย่างอื่น เรา
<laughs>
พอดีเรามาเจอกัน
เอาแต่ยอมรับว่ามีปัญหากับเพื่อนจริง ๆเพื่อนเอ่อคน
เออเออก็ธรรมดา
คน คนแรกเลยนี่ก็แบบ
อืม
แต่เขานิสัยดียอมรับ อันนี้ถ้าเกิด
มันหมดเวลา
เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเกิดเพื่อนคนนี้มาฟังเราก็จะ เปิดอก <chuckles>
<laughs>
เราจะเปิดเพื่อนคนนี้แบบว่าเราคิดว่าเราจะดูแลกันจนกว่า
<chuckles> เออ <chuckles> ใคร
อะเอ่ยชื่อได้ใช่ไหม?
กับเพื่อนคนนั้นใช่ไหมกับเพื่อนคนนั้นใช่ไหม?
อะฮะ คือคิดว่าเราอะอยู่เนี่ย
อืม อืม
คือคนไทยเหมือนกัน หนู เขาก็ไม่มีสามีอะนะ
เออ เขาก็
อะฮะ
อืม ก็เหมือนว่าจะดูแลกันอะไรกันต่อไป
แล้วก็ คิดว่าเรา
อืม
จะดูแลเขา
มันยุงจะมาเหมือนกันนะ อืม
ไม่มีหรอกพี่ พี่ก็มี
<laughs>
บ้านนี้ไม่มียุง ไม่แน่อาจ มันอยู่ตรงริมน้ำ <chuckles> เหมือนว่าเคยคุยกันไว้ประมาณนั้น
เออ
แล้ววันหนึ่งว่า
ว่า
ว่าเอ่อ
โอ๊ยถ้างั้นนี่เขาเรียกความไม่แน่นอน
คือหมายว่าเออ
อืม
ถ้าคุณมีปัญหาอะไร อย่างเงี้ยเขาอยู่คนเดียวเราก็จะติดต่อครอบครัว
เออเรา
หนูก็ยังเป็นเพื่อนเฟซครอบครัวเขาอะ
อือๆ ๆ ๆ
เพื่อเพื่อที่จะ
เออ
เราจะดูแลกันเอางั้นเถอะ
อือฮึ
หนูคิด
เอ
หนูเป็นคนที่จริงใจนะพี่
อ ๆ ๆเออ
แต่ว่า
อยากเจอคนจริงใจ
มันเหตุการณ์ <chuckles>
มีไหมแถวนี
นี่ค่ะอยู่นี่ นี่ๆ
้
ๆ คนนี้ <chuckles>
อยากเจอคนดี ๆ มีไหมเอ่ยคนจริงใจ อา
สรุปแล้วเราก็ไม่สบาย เหนื่อย
อืม
คือใครพูดอะไรนิดหนึ่งก็แบบ โอ้โฮ พี่หนูนี่แย่
เห็นเห็น เข้าใจ
แย่ ๆเอออาการ
เออฉันนี่เจอบ่อย <chuckles>
อาการ อ้าว พี่โดนเหรอ โอ๊ย
โอ้
หนูไม่เคยอะไรพี่เลยนะ มีแต่พี่ป๊าก ๆ ๆ หนูนะ
ฉันนิสัยของฉันเป็นอย่างงี้
พี่ไปดูคลิปได้ เดี๋ยวเจอกันใหม่ เขาป๊าก ๆ เราก็ใจฝ่อ แต่ แต่ฟาร์มที่ว่า
เออ
อะ
เขาเป็นคนที่
คือ คือพูดเก่ง เรา เราตอนแรกไม่คิดอะไร เพราะเขาก็แต่งตัวเป็นชาวสวนธรรมดา แล้วเขาพูดตวาดแป๊ด ๆการ
โอ้ย
การที่เรา เอ่อ เราก็ยัง อา ตอนนั้นก็ยังแบบ
คือคนภาคกลางกับคนอีสาน อือฮึ
อันนี้เขา พี่ไปดูคลิป เอ่อ ด เจอครั้งแรกได้โทษคันจมูก
จ้ะๆโอ๊ยเจอครั้ง ครั้งแรกอะ ส ก็สำลีเลยว่าเขาเตือนน่ะอย่าไปยุ่งกับเขา
หนู
เราก็
หนูใจแป้วไปแล้วนะตอนนั้นน่ะ
แล้ว แล้วเรา เราก็ต้องพูดให้มันจริงจัง จริงใจเพื่อจะหนีเขาไปอะนะ เพื่อไม่อยากจะยุ่ง
ไม่จริง ตอนนั้นพี่ให้ปลูกผัก ตอนนั้นพี่ยังไม่รู้อะ โทษที
รู้แล้ว
ตี
รู้แล้ว
แล้วพี่สำลีมาสะกิดทีหลัง ตอนที่พี่ป๊าก
เออเขา
อะ ทำสิน่ะ ปลูกสิน่ะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วหนูก็
สำลีก็สะกิดก่อนที่คุณจะมากระเหยาะกระแหยะ คุณก็เริ่มกระเหยาะกระแยะ จะพูดอะไร
อ้าว ก็หนูเหนื่อยไงพี่
อืม
หนูไม่สบาย
อ้าว เหนื่อย ไม่ เหนื่อยไม่สบายแล้วจะมาช่วยเขาทำไม
อ้าว ก็เป็น ค คำพูดของคนมีน้ำใจ
โอ๊ย
เออ พี่ให้หนูช่วยไหมอะไรไหม
อือๆ
อย่างเงี้ย
เออ ใช่ถ้า
แต่คราวนี้หนูก็เห็น
ถ้า
แต่ว่าหนูอะมือไม่ว่าง หนูปากก็ไป เพราะว่าคือ อะ
ทำยูทูบ <laughs>
เออ ปากก็ต้องไป มือก็ไม่ว่าง เออ อยากจะช่วยนะ แต่ว่า เออ ถ้าเขาบอกให้ช่วยจริง ๆ เราก็จะไปขากล้องมา
เออ <chuckles>
คือการแสดงความมีน้ำใจของคน
เราเราเป็นคนไม่รับใครง่าย
แต่ว่าพี่อะคือฟัง คือแบบ เออ มึงพูดอยู่นั่นแหละ มึงทำไมไม่มาช่วย
ๆใช่
อะไรประมาณเนี้ย
ก็ใช่ใช่ ๆ ๆ เรา เราต้องการคนจริงใจ
เออ
คนจริงจังอืม
เออ
จะมาพูดจ๊อๆแยก
แต่ก็กูหนูก็หนูก็เห็นสีหน้าพี่ตอนนั้นนะ
ๆเนี่ย
ถ้าเกิดว่า
อืม
อืม ถ้ามันไม่มีบุญวาสนาหนูก็ไม่ หนูว่าหนูไม่เลือกพี่อะนะ <laughs> จริงๆ
<laughs>
เห็นแล้วหนูก็แบบ โอ้ แต่คราวนี้หนูก็ใจ
แสดงว่าใครมีบุญวาสนานี่ใคร
ไม่รู้
หือ
เหมือนเหมือน
บอกมาหือ
ว่าเหมือน ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าใคร เหมือนว่าเราได้ทำบุญร่วมกันอางี้ก็กัน
คือเรามีบุญร่วมกัน มีร่วมกัน
เออพูดผิด
เออเรามีบุญร่วมกันเออ
คราวนี้หนูก็อะ ใจดีสู้เสือว่าตามแกไป
อืม
โอ้ ยายคนนี้แกพูดเก่งเว้ย
<chuckles>
ตามไปถ่ายเขาอีก
กู
<chuckles>
กูหนี ขอโทษนะ กูหนี กูหนีเข้าไปอยู่ในไอ้ อ่า เขาเรียกว่าโรงปลูกโตะ ปลูก ปลูก ปลูกต้นไม้น่ะปลูกเพาะเพาะ
ปลูกต้นไม้ ปลูกผักอะแหละ
ปลูก โรง โรงปลูกผัก เออ ฉันหนีเข้าไปแกเอ๊ย หนีจากข้างหน้าบ้านไปอยู่หลังบ้าน อุ๊ย ตามฉันไปอีก โอ๊ย ฉันนี่ก็ ฉันก็พูด
แล้วหนูก็ไปเก็บลูกเชอร์รี่ แกก็ไปปลูกผัก
อืมอืม
แล้วคราวนี้หนูก็เก็บ
ตามมา
ๆไป หนูก็ไปถ่าย
แล้วก็ เออ หายแล้ว
ไปถ่ายแล้วก็ยังมีบอก "อา มาสิ มาช่วยสิ" หนูก็ไม่ช่วย หนูก็ถือกล้อง พี่พูดไปเลย แกนี่ก็จะให้ช่วยอย่างเดียว เห็นแล้วเหื่อออกตอนนั้นน่ะ
โอ๊ย <chuckles> เสร็จแล้วเขาก็เห็น
เห็นแล้วเหื่อออก
เขาเห็นกล้องเรามันสวยนะ
นะ
เขาบอกว่าภาพกล้องเรามันสวย
อือฮึ อือ
เขาก็สนใจนะ
<chuckles>
เขาก็ถามนู่นถามนี่ อยากทำยูทูบ
ไม่ใช่ที่ถามนะ เออพี่คนนี้เขาพูดเก่งไงคือตอนแรกอะ
เออ เออพูด แล้วพูดมี มีลูกเล่นลีลาเยอะด้วย มันมันเข้าเลยนะ
พูดเนี่ย โอ้โฮฮะ
มันถูกเลยนะ มันเข้าเลยนะ <chuckles>
เขาพูดนี่อย่าง แล้วก็หลังจากวันนั้นก็คือ
โอ้โฮ
ก็บอกว่า
ติด ติดเขาเลยแหละเนาะ <laughs> พี่นี่แหละ <laughs> ติดยูทูบเขาติดยูทูบ
เออ ใครติดใครไม่รู้นะ <chuckles> คราวนี้ก็คือคุยบอกว่าเออก็คือบอกว่า "พี่
อืม
หนูทำยูทูบนะ พี่เนี่ยพูดเก่งนะทำยูทูบ"
เออ
คราวนี้พี่ก็เข้าทางพี่ไง
เออ เออ เพราะพี่
พี่ก็อยากทำก็เลยให้
เออพี่อยากทำมา เจ็ดแปด ปียังไม่สำเร็จ
ให้ให้บงให้เบอร์อะไร
อืม
วันหนึ่งหนูก็เลย อ้าว
มาบ้านสิ อืม
หนูก็เลย อะ อา ไป ไปสอนยูทูบกันก็
เออ ไม่วางเลยทีนี้
คราวนี้ไม่ได้เป็นอันนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องป่วยแล้วนะ
ไม่ปล่อยเด้
อันนี้คือเป็นเรื่อง
ที่ ที่ ที่เริ่มหายป่วยเรื่องเจอ
เป็นเรื่องเจอเจอกัน
เจอแล้วอาการก็
อันนี้ วันนี้ก็ไม่
ยังป่วยอยู่ไหม?
ไม่ป่วย ยังเป็นอยู่เพราะว่าหนูรู้สึก
ยังยังเป็นอยู่เนาะ ตอนนั้นน่ะตอนนั้นยัง
ตัว
เออ ก็ แต่มันก็ดีขึ้น
ตอนนั้นน่ะเยอะ หน้าเนี่ยคือจะไม่สดใสเลยช่วงที่พี่ก็เห็นน่ะ
อืม อืม
หน้าจะแบบ
แต่ว่า
ตาจะโรยมากนะ
แต่ แต่ตอนนั้น ตอนนั้นที่ ที่เจอกันอะนะ ก็เห็นว่า เออ เอ่อ เห็นอารมณ์ร่าเริงแจ่มใส แล้วก็ เอ่อ มีกิจกรรมออกสื่อกัน ก็คือ
คือ <coughs>
คือทำ คือเขาก็พาเราทำยูทูบอะแหละ
คือ คือเอาจริง ๆ นะ คนที่ป่วย เอ่อ โรคซึมเศร้า ไม่ใช่ว่าจะหน้าตาจะต้องเหี่ยวห่อ หรือว่า
อืม
ไม่ยิ้มไม่เล่น อันนี้คือมันนิสัยเราเป็นยังไงเป็นอย่างงั้น
อืม
แต่ว่า
อื อ ๆ ๆ ๆ
ถ้าเราไปเจอเหตุการณ์อะไรที่มัน
แย่ ๆ
แย่ ๆปึ๊ก
อืม
ๆ เนี่ย จิตตกหรืออะไรเนี่ยเราจะ
เออๆ อืม ๆ
เราก็จะ เอ่อ
จะไปไม่ จะไม่ไปไม่เป็นแล้ว
คือ คือจะคิด
จะหยุด อืม
คือ คือก็จะหาอืม
ความคิดตอนเขา เขาใช่ เขาย้ำคิดย้ำทำ บางทีเขา เรื่องที่เกิดขึ้นตั้งวัน สอง วัน สาม วัน เขาถึงมาพูดอีก
อืมต้อง
เออเรา เออ นี่เป็นเป็นการป่วยอย่างหนึ่งเนาะ
ต้อง คือหนูว่าหนูไม่ป่วย
เออ
หนูคิดว่าหนูเป็นคนละเอียดนะ
เออ อืม โอ้
คือไม่ปล่อย
ก็
คือหนูเป็นคนที่
แต่ว่าปล่อยไปจน สองสาม วัน อาทิตย์หนึ่ง บางทีมาเล่าให้ฟังว่าเออ
หนู คิดแล้วก็คือกรองแล้วแล้วว่า
อีด อืมอืม
เออพี่อย่างงั้นน่ะมันไม่ใช่ อันนั้นไม่ถูกนะ
อือ ๆ
หนูไม่ได้ตั้งใจอย่างงู้นอย่างงี้
อืม นี่ก็คือก็ไม่รู้แหละ
อย่างงั้นนะ
มันเป็นอาการของการป่วยของแต่ละคนเนาะ
หนูก็
มันเป็นนิสัย
กลับมาย้อน
นิสัยของแต่ละคนด้วย
มันคล้าย ๆเหมือนบางทีอาจจะแก้ตัว แต่หนูพยายามจะย้อนหาเหตุผลว่า
อืม อืม
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเพราะอะไร
อืม อืม
อะไรมันทำให้เกิด
อืม
นี่คือการที่เราจะมาจูนแล้วก็แก้ไขกัน
คือ ถ้าเรา เอ่อถ้าเราจะเรียกว่าย้ำคิดย้ำทำ แต่มันทุก ทุกอย่างมันก็ผ่านไปแล้ว
ที่
คนที่กำลังคุยกัน แล้วก็เรา บางทีมันก็ เขาก็ลืมไปแล้ว อะไรอย่างงี้ ก็เออ
โอ้โฮพี่ ห้า ปี สิบ ปี ก็ยัง ค กลับมาคุยกันนะ พี่จะไม่ให้กลับมาทบทวน
อืม
หรือมาถามมาพูดนี่ไม่ได้
ก็แล้วแต่เรื่อง แล้วแต่เรื่อง แล้วแต่คนเนาะ
หนูต้องพูด ต้องเอาให้หมด
ทีนี้จากนั้นก็
นี่ ถ้าเราไม่คุยกันแล้วเนี่ย
สามปี
พี่ที่ดึงเนี่ยผมไม่ใช่อะไรทำให้หน้าเด็ก
ใน เออ สวยๆเออ
<chuckles> ยิ่งถ้าปิดคอด้วยแล้วยิ่งดี
ไม่ใช่
อาว่าไป
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่หน้าเด็กแล้ว ก็ดูดีขึ้น ทีนี้ก็ อะ ก็สรุปว่า ตอนนี้ก็ถือว่าอาการ ที่
คือก็
ที่ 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 ที่ได้คุยกับพี่อยู่ช่วงปีหนึ่งกว่า ๆ นี่เนาะ พี่ก็เห็นแล้วว่า เพ็ญเนี่ย ขอพูดนะ
พูดเลยค่ะ
เพ็ญก็มี มีการพัฒนาในเรื่องของ เอ่อ พัฒนาจิตใจที่ คือจากที่เคย เคย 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 เคยเก็บไปคิด ตอนนี้ก็ ก็ ก็ ก็คุยกันเร็วขึ้น
ก็คิด ก็คิด คิดเหมือนเดิม
คิด คิดเหมือนเดิมแต่ว่าแต่ว่าคุยกัน
<chuckles> คิดนี่ไม่ปล่อย
คุยกัน คุยกันแล้วก็ก็
อ๋อทำ
ก็พูดคุยกัน แล้วก็ เอ่อ แก้ไขอะไรได้เร็วได้ดีขึ้น อันนี้
อ๋อ พี่จะบอกว่าคนที่ไม่สบายที่เป็น
อันนี้อันนี้อืมอืม
เอ่อซึมเศร้าเนี่ย คือพูดอะไรกันไป
คือ
สองสาม วัน หนูก็เก็บเอามาพู มาคิดมากแล้วมาพูดย้ำอีก
อือ ๆ ๆ ๆ
ซึ่ง
เออ ๆ ซึ่งมันก็
ซึ่ง
ตอนนี้ไม่
บางครั้ง
ไม่ค่อยเป็นแล้ว
ซึ่งบางครั้งถ้าพี่จะไม่เป็น
ดีขึ้น ดีขึ้น ๆ ตอนนี้ฉันก็รู้สึกว่า ฉันจะเป็นโรคซึมเศร้า
นึกว่าพี่ไม่เป็น ไม่ บาง บางทีอะไรที่มันไม่ถูกใจไม่ขัดใจพี่เป็นไหม?
โอ้มัน มันก็ก็เป็น เป็น มันก็เรื่องธรรมดาธรรมชาติ
เหรอ?
เพราะว่าอารมณ์ความรู้สึกรัก
อืม
โลภ โกรธ หลง ความคิดถึงอะไรอย่างงี้
อืม
มัน มันมีเหมือนกันทุกคนแหละ
อืม
เพียงแต่ว่า
<clears throat>
เราก็จะมีเหตุผล แล้วก็บางสิ่งบางอย่างที่เราเคย
อืม
เคยมากไปเราก็จะลดลง
อืม
นะ อย่าง
ค่ะ
โอ้ แต่ว่าพี่ก็เนาะ อืม
อืม
มัน บางทีก็เลยสงสัยว่า เอ๊ะ เรามาอยู่ <chuckles> มาอยู่กับ เอ๊ะ เราเป็นโรคซึซึมเศร้าหรือยัง
เอา เอา
เราเป็นโรคเหงานะ
อ๋อ
เราเป็นโรคเหงานะ
อืมพี่ใช่เหงา
เออเห็นเห็น
เหงา
เห็นไหม
ใช่ จากที่อา
รู้ได้ไง จะ
ก็พี่เคยบอก หนูก็ต้องสังเกตพี่ หนูก็รู้พี่ พี่ก็รู้หนูอะ ก็คือ
คือ คือ
ก็คือเคยอยู่คนเดียว คราวนี้พอเรามาทำยูทูบด้วยกัน
คือ
อะไรอย่างเงี้ย พอ
เออเออ
เอ่อ
ๆๆ
พอแบบ อะ อยู่กันก็คุยกันจ๊อก ๆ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  ไปตามเรื่อง
เออ
พอพอขาดหายก็ต้อง
เออ ๆ อืม
อะ ทำไมเงียบ ทำไมเหงา เอ๊ะ เขาทำอะไรอยู่ อะไรอย่างงี้คือ
ห่วงนะ มันห่วงเหมือนกัน
เออ ก็เหมือนเป็นห่วง
อยาก เออ อยากจะให้เขาเขียนหาเหมือนกัน
<coughs>
แต่เขาก็ไม่เขียนด้วยน่ะ
อะ หนูก็จะ
<chuckles>
จะ จะไม่ค่อยชอบจ๊อแจ๊ะกับทุกคน หนูจะ จะอย่างงี้ไง
เออ พี่แหละแจ๊ะจ๊อ <chuckles>
หนูไม่ ไม่ชอบส่งสติกเกอร์ หนูไม่ชอบมีเรื่องไรคุยเลยให้เป็นเรื่องเป็นราว อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าจะส่ง ปกติหนูไม่ส่งไอ้พวกอันที่ดูนะ
อืม
ไม่ค่อยส่งให้ใครนะเพิ่งมาเป็น
พี่ก็ ส่วนมากพี่จะเคยตัวมาจากยู
<coughs>
เอ่อ มาจาก อ่า เฟซบุ๊กเนาะ ก็ทักทายทุกคนที่ทักทายมา
อืม
ใครไม่ทักทายพี่ก็ไม่ทายไม่ทักกัน ก็เฉยๆ
ใช่ เมื่อก่อนที่ยังไม่ได้ทำยูทูบมันมีเวลา
อืม ๆ อืม
คราวนี้พอเราทำยูทูบ
อืม
เวลานั้นมันจะสำคัญข
เออ อืม
ของหนูหมดอะนะ ก็คือ
คือตอนอืม ๆใช่ๆ
ก็จะบอกเขาว่า นั่นแหละ ก็ไม่ค่อยส่ง
แต่ก็จะพี่อืม
แต่ก็คิดถึงไม่ได้ลืมใครอะนะ แต่คราวนี้คราวนี้ถ้าพี่มาอยู่กับหนูแล้ว
ก็ลืมเหมือนกันแหละลืมเหมือนกันอืม
ก็พี่ก็จะ เหมือนจะติดเหมือนกัน เหมือนจะเหงา จะเป็นซึม เศร้าไปด้วย แต่ไอ้สิ่งที่หนูได้รับมาจากพี่เนี่ย หนูยังไม่ได้บอก หนึ่ง คือ <coughs> นะ หนูกำลังคิดว่า
<chuckles>
ไอ้สิ่งที่หนูได้รับมาจากพี่มันเป็นเพราะว่าหนูทำข่าวเรื่อง
เออเออ เออ
กระแสหรือทำข่าวเรื่อง
เออ เออ
เอ่อ การเมือง หรือเขมรตีกันเนี่ย
เออๆ เดี๋ยว ๆ
ทำให้หนู ฮะ ทำให้หนูใจสู้ หรือว่าหนูได้อารมณ์นี้มาจากพี่เนี่ย คือ
อืม แต่
หนูจะเป็นคนเริ่มเถียงแล้ว
มัน
นะ
มัน มันดีมันดีหรือไม่ดีนี่
เดี๋ยว
ที่พูดเนี่ย
คือก็กล้าพูดกล้าเถียงอะ
อืม
หนูก็ว่าหนูก็พูดเก่งขึ้น แล้วก็ เอ่อที่ทำงาน
มั่นใจ กับ
มั่นใจที่จะพูดมั่นเอ่อ
ชเข้มแข็ง เพราะว่าพี่
มันจะเข้มแข็งก็ใช่ไม่
เออ ชอ อันนี้
อันนี้ได้มาจากพี่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า
ชัดเลย ได้ๆๆๆไม่ต้องสงไม่ต้องสงสัยหรอก
เดี๋ยว หนูกำลังสงสัย เดี๋ยวต้องไปหาตัวเอง เหรอ เอา ได้ได้จากพี่เหรอ?
ได้ เพราะว่าพี่ เวลาเพ็ญมี เอ่อ เรื่องราวที่มาเล่าให้พี่ฟังว่า โอ๊ย พี่ตั้งแต่วันนั้นวันนี้หนูมา เพิ่งมาคิดได้ แล้วหนูจะต้องคิดใคร่ครวญนะ แล้วพี่ก็จะคอยบอกนะ
เหรอ?
ไม่ได้นะ
ว่า
ถ้ามันเป็นเหตุการณ์ตอนนั้น เราต้องมีพลัง แล้วก็ต้องคิดว่า เฮ้ย มันผิดเว้ย มันผิดเดี๋ยวนั้น เราต้องพูดเดี๋ยวนั้น คือถ้าเราปล่อยเวลาเนิ่นนานไปพูดทีหลัง มัน มัน มันเหมือน เหมือน มันเหล็กที่มัน อ่า เหล็กที่เราจะตีเป็นมีดอะนะ
มัน
มันต้องชุบ มันต้องอยู่ในไฟร้อน ๆ จึงจะเอามาตี มันจึงจะเป็นมีดได้
อืม
เพราะฉะนั้นนี่คือ นี่คือความคิดของพี่
อ๋อ บางอย่างคือบางอย่างหนูไม่ได้
เอ่อบางอย่างใช่
อย่างคนเขาว่าอะไรอย่างเงี้ย
พี่ก็ค่อยฝึก ค่อย พี่ หนึ่งปีเดี๋ยวๆเดี๋ยว
อาจอาจจะสมองอาจจะช้าก็ได้
ๆ หนึ่ง ปีผ่าน หนึ่ง ปีกว่าผ่านมา อันนี้คือเพ็ญได้ พี่ก็เห็น เห็นการพัฒนาของเขาด้วย เขาก็ชัดเจนขึ้น อย่างน้อย ๆ โอเค จากที่เขาไม่กล้าที่จะพูดเถียง หรือเสียงดังกับเรานี่
กับหนู กับพี่นี่ยิ่งชัดเจนเลยแหละ
เขา เขาเขา เขา เขาเริ่มชัดเจน การที่เขาชัดเจนกับเรา คนอื่นเขาก็ต้องชัดเจน เราก็แอบสังเกตเขาได้ตรง เขา ไม่ ไม่ ไม่ต้องได้จากพี่หรอก แต่ว่า เออ เป็นพฤติกรรมที่พัฒนา
แต่ก็นะ
ดีขึ้นๆดี
ชัดเจนและเถียงพี่จนพี่รับรับไม่ได้ใช่ไหม
ดี ดี
บางครั้ง
คือ
อ้าว อุ๊ย เป็นไรเนี่ย อึ อับ
เออ เออ ๆ ที่รับไม่ได้
<laughs>
ร เราต้องกลายเป็นคนเงียบ เด้อ เด้อ
ชัดเจน ชัดเจนจนพี่ต้องเงียบใช่ไหม?
อันนี้ อันนี้เรา แล้วเขาจะใช้คำพูดบางทีเขา
<chuckles>
เขาก็ไปไม่เป็นกับเรา เขาก็บอกว่า "พี่หนูไม่สบายนะ" เออ โอ๊ย ฮะ เขาเป็นโรคซึมเศร้านะนี่ <chuckles> ฉันจะไปคิด คือเราจะคิดว่าเขาเป็นคน
คือ
แต่ตอนหลังมาตอนนี้ก็เลย เออ เอาเหมือนจอย เหมือน เหมือนจะเข้าใจที่จะ เอ่อ จะไปทางไหน เราเคย เราเคยเงียบกับเขาอยู่ สอง ครั้ง
คือคือ
เงียบไม่พูดอะไรเลยคือมันพูดไม่ออก
คือหนูจะขยาย
มันพูดไม่ออก มันไม่รู้จะพูดยังไง เพราะฉะนั้นจากที่ชีวิตเรา อ๋อ ไม่
<laughs> ไม่เคยเงียบ <laughs>
ไม่ ไม่ใช่ที่จะเงียบให้กับใคร
ไม่เคยที่จะยอมใช่ไหม?
กับเรื่อง คือไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ยอม เรายอม
แต่ไม่เคยที่จะเงียบให้ใคร
แต่ว่าหมายความว่า เราก็จะพูดเหตุผล แต่คนนี้เขาไม่ เขาไม่ฟังในสิ่งที่เราพูด เออ กูเงียบเว้ย <chuckles> แต่การเงียบของเรามันก็ดีนะ
พี่ยังไม่
ทำให้เขาก็ อืม
พี่ก็ไม่เถียงหนูนะ แต่ แต่หนูอยากให้ ไม่อยากให้พี่เงียบนะแต่เขานี่เงียบเป็นชั่วโมงนี่ก็
คือไม่ ๆ ๆพี่
โอ้โฮไม่ได้นะ
โอ้ ไม่ถึงชั่วโมงหรอกหว่า
เงียบเป็นครึ่งชั่วโมงนี่ก็ไม่ได้แล้ว คือ
โอ๊ย เรา เราเงียบ มีอยู่วันหนึ่งถ้าเงียบที คือไปทำคลิปด้วยกันนี่แหละ เดิน เดินจากที่ทำคลิปไปบ้านประมาณ สิบ กว่านาที ยี่สิบ นาทีนี่แหละ เงียบ เราไม่พูดอะไรเลย เขาน่ะ เราเห็นอาการของเขาเปลี่ยนแปลง เห็นเขาพูด เห็น ซึ่งเขาก็ไม่ค่อยพูดหรอก อะไรแบบเนี้ย ทีนี้อีกครั้งหนึ่งไป Augsburg กัน นั่นนั่นเงียบน่าจะครึ่งชั่วโมงมั้ง
อืม นั่นน่ะแหละเงียบนาน
อันนั้นเงียบนานเลย แล้ว
แต่จริงแล้วหนูไม่อยากให้เงียบ หนูอยากให้เถียง
คือมัน
เถียงว่าจะได้รู้กันไปว่าเอ่ออะไรผิดอะไรถูก
ไม่ไม่ ขณะที่มันกำลังเกิดเหตุการณ์น่ะ คือมันพูดอะไรไม่ได้แล้ว
แต่ก็เงียบ แต่เงียบเถอะ แต่ แต่เงียบนะคิดว่า คิดอะไร เออ คิดอะไรอะ
มันไม่มีความคิด มันว่างเปล่า
<laughs>
เออมันไม่มีอะไรในหัวเลย
คือ คือ คือว่ามึงจะบ่นอะไรกูขนาดนี้ <chuckles> หรือเปล่า?
เออก็เลยบอกว่า อ้าว เฮ้ย
<chuckles>
หาคำพูดที่จะพูดไม่ได้ แล้วก็ เขาเรียก รู้จักว่าสมองโล่ง
<chuckles>
คือ คือไม่มี ไม่มีคำพูด ไม่มีอะไรเลย
กูจะอยู่ กู หรือกูจะไปดีวะ <laughs>
กู แต่ก็มีความรับผิดชอบอยู่ <chuckles> มีความรับผิดชอบในสิ่งที่
<chuckles> หมายถึงว่า กู กูจะไม่อยู่กับมึงแล้ว
การ
กู กูไม่เอามึงแล้วเลย
การการที่จะเดิน
<chuckles>
เดินร่วมทางกันอยู่ในวันนั้นน่ะ มันจะต้องจบวันนั้นให้ได้
โอ๊ย เจ็บ
แต่ <chuckles> แต่ว่า แต่ว่าสุดท้ายแกเอ๊ย รถ รถไฟ รถไฟมันช้า มันเสียเวลา
<chuckles>
<chuckles> ทำให้เรากลับบ้านดึก ทีนี้พอกลับบ้านดึก <chuckles> เรา <chuckles> เราก็ต้องหันหน้ามา
หลัง หลังจากนั้นหนูก็เอ๋อแล้วนะ พอหนูพูดจบวันนั้น หนูเอ๋อแล้วนะ
เออ ก็ไป เขาก็ไปไม่เป็น ไอ้เราก็
หนูก็ไม่ ไม่สนใจรถ รา แล้ว ดีนะไม่ตกรถ <chuckles>
เออ ทีนี้ทีนี้เขาก็ไม่สน แต่เราเป็นคนรับผิดชอบ ร ที่เดินทางใช่ไหม เราก็
จะกลับบ้านแล้วไม่สนใจ <laughs>
พาเขากลับ พาเขากลับบ้าน <chuckles> ตั้ง ตั้งแต่วันนั้น ตั้ง อ น่ะ ครั้งนั้นเป็นครั้งสุดท้าย ครั้งแรก ครั้งสุดท้ายที่เราเกิดเหตุการณ์ แล้วก็
อืม
พี่ก็ เออ พี่ก็ได้สติ แล้วเพ็ญก็ อืม หันมามองพี่มากขึ้น คือ คือต่างคนต่างก็ อืม
จะเหวี่ยง จะเหวี่ยงกันลงคลอง จะไม่เอาแล้ว จะเทกระจาดกันแล้ว
ก็ต่างเออต่างคนต่าง โอ้ ดิฉันก็โอ้บ่ไหว
<chuckles> จะเทต่างคนจะจะเทแล้ว
บ่ไหวบ่ไหวเด้อแบบนี้ มัน
<laughs>
คือทำให้เขาทำ คำพูดของเขา หรือเรื่องราวที่เขา ที่มันเกิดขึ้นมานี่ เราคิดว่า เฮ้ย เราไม่มีคำพูดน่ะ มันพูดได้เขาไม่ฟังอะ
อืม
อืม
ฟังอยู่ ถ้าฟังมาหนูฟังหนูก็ต้องเถียงถ้าฟัง
แต่เขาก็ไม่เอา เขา เขาก็ไม่มีเหตุเขาก็ไม่เอาเหตุผล ไม่เอาคำที่เราพูดว่า โอ้ กูเงียบดีกว่าเว้ย <chuckles>
หนู หนูว่าพี่ไม่กล้าเถียงมากกว่า พี่ พี่ยอมรับอะ
เออ ก็ไม่
ถ้าไม่เถียงนี่คือยอมรับความผิดนะ
ก็ถือว่ามันไป
คือ คือไม่เชิงผิดหรอก
ขอ
แต่ว่า
พี่ก็พูดคำว่า อืม กูไปไม่เป็น
<chuckles>
<laughs>
เหมือนว่าวันนั้นน่ะหนูไม่พอใจ พูดแล้ว
อืม
ว่า เอ่อ
อา
ถามอะไร อย่างเงี้ย คือ คือน้ำเสียงพี่ให้ "เออ
เออ
อย่าไปยุ่งกับเขาทำไม เอ๊ะ อย่าไปยุ่งเขา
ส
คือน้ำเสียงให้
คือการเราเดินทางไปวันนั้นเราไปเที่ยว ไปเที่ยวเมือง Augsburg เราไปเที่ยวในเมือง ที่นี่ทางนี้น่ะ เรามาสังเกต
ขอกินน้ำไหม?
เรามาสังเกตพฤติกรรมของเขาด้วย
<chuckles>
เวลาเขาไปด้วยกันเนี่ย เวลาเราไปด้วยกัน เขาจะ "เฮ้ย พี่ อันนั้น" เขาก็จะสนใจสิ่งนั้น แล้วเขาก็จะหันมา ที่นี่ไอ้เราบางทีน่ะ เราก็ไม่ได้เอออวย เพราะว่าเราเป็นคนไม่ใช่ เราไม่ใช่ว่าจะต้อง เอ่อ <chuckles> ตอบ ทีนี้วันนั้นน่ะมันเป็นวันที่เขามี ใคร ๆ ก็แต่งตัวชนพื้น
แต่งตัว
พื้นเมือง Oktoberfest
แต่งตัวชุดเอ่อเยอรมัน <unintelligible>
ชุดพื้นเมือง พื้นเมือง พื้นเมืองพื้นเมือง Bayern
แต่ แต่ซึ่งมันไม่ใช่วันพื้นเมืองไง
เออ ทีนี้เขาก็
เราก็เลยสงสัย
เขาก็เลยสงสัย ไอ้เรามันไม่ใช่ เรา เราไม่ได้สงสัยอะไรเลย เราสงสัยก็คือ เอ่อ เราจะนั่งรถไฟไป เราจะไปลงตรงไหน เราจะไปในเมือง ทางนี้เขาก็บอกว่า
อืม
"หนูเคยมา แต่ว่ามันจะไปไหน" ก็เหมือน เหมือนก็จะต้องช่วยกันเดินทางอะ
อืม
แต่ที่นี่พอดีมันมีไอ้ Oktober <chuckles> ก็แต่งชุดสวย
<chuckles> ชวนแต่งชุดสวยขึ้นมา
ก็ ก็เขาเป็นคนสวย เขาชอบ อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยเป็นเหตุการณ์ที่
อะ
ที่เรา เราเป็นคนที่ใช้น้ำเสียงกระโชกโฮกฮาก
เออใช่
โอ๊ยมัน
อันเนี้ย
อันนี้ต้อง
ใช่น้ำเสียงเป็นที่น้ำเสียง
ไป น้ำเสียงเราแบบโอ๊ยมันไม่ใช่เรื่องของเรา ไม่ ส ไม่สนใจอะไร คือ คือเราก็จริง ๆ เราก็พูดตามความจริงและความรู้สึก
มันก็เออใช่ เป็นที่น้ำเสียงด้วย เพราะว่าหนูก็ถามพี่ดี
น้ำเสียงทีนี้เขาเป็นคนที่
ๆ อะว่า "เออ พี่เขาแต่งตัวเนี่ยมันมีงานอะไรไหม?"
เออ
อย่างเงี้ย
เออ
อะ แล้วพี่ตอบดิวันนั้น เอาเสียง
เออ
เอาเสียงวันนั้นเลย เออ
โอ้ อะไรฮึ จำไม่ได้ โอ๊ย
อย่าไป ส
อย่าไป
ไม่รู้ ไม่ยุ่งอย่าไปยุ่งกับเขาทำไม
ไม่ไม่โอ๊ย
อะ
โอ๊ย เรื่องของเขา ไปจนเขาทำไม อะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ อย่าไปยุ่งเขามา
ก็คือ คือเราน่ะไม่ ไม่ได้สนใจอะไรอย่างอื่นแล้วอืม
แล้วคราวนี้บอกพี่ หนูถามพี่ดี ๆ ทำไมพี่ต้องตอบกวน
น่ะก็เป็นเหตุ
เออ ทำไมพี่ต้องตอบกวนหนู
ก็ไม่ได้กวน ก็ไม่ได้กวน ก็ไม่ใช่เรื่องของเรา ก็ไม่ได้สนใจที่จะไปตรงนั้น
แล้วแต่พี่ แต่พี่ไม่ตอบกลับ พี่เล่น พี่ พี่เลือกที่จะไม่ตอบ คราวนี้หนูก็บ่น
เออๆๆเออ
พี่ พี่ พี่รู้ไหมว่าเดือนเนี้ย
คนสอง คน
เดือนเนี้ยมันไม่ใช่เดือน เอ่อ ตุลา แล้วทำไมเขาใส่ชุดอย่างงั้น หนูสงสัย
แต่มันก็ไปเริ่ม ไปเริ่มเป็นเริ่มมันเป็นเรื่องของเมืองเมืองนั่นไป
เพราะว่า แล้วคราวนี้เดี๋ยวก่อน
ทีนี้
ฉุนใหญ่เลย คราวนี้ไปเจอคนไทย
<laughs>
นั่งข้าง ๆ หนูก็สวัสดีทักเขา อันทางขานี้ก็ไปคุยเขา จ๋า ๆ จู๊ ๆ ๆ ๆ อันนี้เราไม่ว่า คราวนี้พอ พอจะลงรถขอเหล้า ไหนจะเหล้าแล้วก็ แล้วคนที่แต่งชุดสวยน่ะ October เขาก็เดินลงไปพร้อมกับเรา บอกพี่ แล้วมาเป็นกลุ่มใหญ่เลยนะ เดินผ่านมา พี่เห็นไหมเนี่ย เขาไม่ได้แต่งคนเดียวเขามาเยอะนะ
ก็ยังสนใจอยู่เนี่ยไอ้เราก็ไม่สนใจ
แล้ว แล้วพี่พูดแล้ว พี่พูดกลับเหมือนคำเดิม พูดครั้งที่ สอง อะ หนูถึงได้
ก็นั่นดิก็นั่นไม่สนน่ะ ก็คือตัวเองไม่สนน่ะ
พี่เขา พี่เขาก็ยังพูดอีกว่า "โอ๊ย" แล้วเหวี่ยงด้วยนะพูดแบบ
ก็เรื่องของเขาเออ
เอ๊ะ จะไปสนทำไม
เออ ก็ถามแล้วถามอีกอะนะ
จะเออจะถามทำไม จะไปยุ่งอะไรกับเขาทำไม
เออ
หนูก็ว่า อ้าวพี่
นี่ก็เห็นไหม ความ ความสนใจแตกต่างกัน
อา
ทีนี้ทางนี้ก็จะสนใจ
อันเนี้ยเป็นที่น้ำเสียงด้วย เป็นน้ำเสียงน้ำเสียง
ที่นี่เขาเป็นคนที่ เอ่อ น้ำเสียงคนอ่างทอง คนภาคกลาง เขาไม่ได้ โช กระโชกโฮกฮากเหมือนคนโคราช
<laughs>
แต่เราน่ะไม่ได้สนใจ เราไม่ได้สนใจ เราไม่
แล้วคราวนี้
แล้วเราก็หิ้ว Ukulele ไป เราก็พายไป
<laughs>
โอ๊ย งานแบบนี้เราคิดว่ามัน มันไม่ มัน <tsk> เราไม่ได้มาตรงจุดเนี้ย อืม
มันก็ใช่อยู่ แต่เราจะไปไหนฝนตกอะพี่ เราก็ต้องตามเขาไปสิ
อือ ฝนไม่ตก
มันทำคอนเทนต์อะไรไม่ได้ฝนตก
มัน
ยังไปดูคลิป ยังจะเถียง
มันก็ฝนหยุดแล้ว ฝนหยุดแล้วเห็นไหมเออ
<laughs> นี่หนูดุนะ หนูดุนะ
เสร็จแล้วก็ อ้าว
<chuckles> เนี่ย ๆ ดู ดูนิสัย เดี๋ยว เดี๋ยวไปดู
คือ
<chuckles>
คือ คือเราต่างคนต่างก็มีความคิด หรือ ส เรียกว่าสันดานไม่เหมือนกันอะนะ สันดานไม่เหมือนกัน
แล้วคราวนี้เราก็
อืม
หนูก็เลยถิ คราวนี้หนูพูดยาวเลย พี่เขาเงียบ
เงียบ เอออ้าว
แต่ว่าหนูหา บอกว่าเหตุผลพี่ ถ้าเราจะไปไหนด้วยกันน่ะ หนูก็ต้องมองซ้ายมองขวา แล้วไปด้วยกันหนูจะถามใคร เออ ถ้าหนูเห็นไอ้นู่น อะ สมมุติไปทางนั้น แล้วหนูจะถามใคร โอ๊ยอย่าไปยุ่ง
คือ
อย่าไปจนโอ๊ย
คือวันนั้นมันเป็นเหตุการณ์
จะไปสนใจอะไรเขาอะไรเงี้ย
เป็นเหตุการณ์ที่ไม่ได้สน คือมันไม่ใช่ คือ คือเราถ้าไปด้วยกันนี่
<chuckles>
ตัว ส่วนตัวนี่จะสนใจก็คือความปลอดภัย แล้วก็
ก็ด้วย
แล้วก็ ข ข่าวของ หรือว่าการเดินทางรถเรืออะไรต่างๆ
ก็ด้วยหนูก็ต้องมองซ้ายมองขวา
แต่ว่า
คนนู้นเป็นยังไง คนนี้เป็นไง
สถานการณ์หรือเหตุการณ์มันจะเกิดอะไรที่เรามองดูแล้วมัน
อืม
มันไม่ใช่สิ่งที่เราจะมาตรงนี้อะ
อืม
เราก็
ไม่ได้หรอกจะสวย
เราเราก็เลย
จะเรื่องสวย
เรา
เรื่องงาม
เรา นี่เขาเป็นคนที่ <chuckles>
แต่จริง ๆ แล้วก็คงจะไม่มีอะไร น้ำเสียงที่เขาตอบมาแล้ว แล้วตอบเหมือนกัน สอง ครั้ง คราวนี้หนูก็
เออ เขาก็เป็นคนของเขางี้ไง
หนูก็ หนูก็จัดยาวเลยคราวนี้
โอ๊ย โอ้ อ
เขา เขาเงียบ <laughs> เงีย
เงียบ โอ๊ย รีบไป รีบไป พอ พอเรา กู โอ้ หัวสมองกูว่างเปล่า กูโล่ง กูไม่มีอะไร กูมี กูหยุดพูดดีกว่า กูหยุดพูด
เหรอ
หยุด แต่ก็ อืม แต่ก็อืมแต่ก็สังเกตเขาอยู่เหมือนกันแหละเออเขาก็จะกลับบ้านอยู่เลย
พอเห็นเขาไม่ พอเขาเห็นเขาไม่พูด
ก็
อา ก็หนูพูดคนเดียว
เออพอ พอเขาจะกลับบ้าน โอ้ กูไม่ได้ กูต้องพูดจักหน่อย เอาไปกันก่อนเว้ย <chuckles>
เนี่ยหนูถอด
สุด
จะบอกว่าถ้าเกิดนั่นน่ะถอดใจหนูกลับบ้านแล้วนะถ้ามาแล้วให้หนูคุยคนเดียวอะ
เออถอดใจ ถอดใจ เออ เออเออ
หนูกลับแล้ว <chuckles>
ทีนี้เราก็ โอ้ถ้า ถ้ากลับก็คือว่าสิ้นสุด เออ เราก็เสีย เสียหมา โอ๊ย ไม่ใช่เสียผู้ใหญ่อะเนาะ เราก็เป็นผู้ใหญ่มากกว่าเขาอะนะเออ
หนู แต่หนูไม่ได้คิดไม่คิดถึงว่าจะ จะ จะเอ่อกะเอ่อ
จะล้มเลิก
จะล้มเลิกหรืออะไร คือถ้าไปแล้วไม่สนุกไง
แต่ว่ามันก็คง
หนูก็บอกว่ากลับดีกว่า
แต่ว่ามัน มันไม่ได้หรอก มันต้องแก้กันน่ะ
อืม
ตรงนั้นมันได้ สำหรับพี่นะ
หลังจากนั้นก็ดีอะ
คือคือนิสัย คือนิสัยตรงนี้ของเรา
มันก็จะมองไม่เห็นตัวมัน
คือคือนิสัยตรงนี้ของเรา ก็คือทางเนี้ย
อืม
ถ้าเกิดอะไรนี่เขาก็ เขาก็จะเว้นช่วงว่าง แต่ของเรานี่ เราเป็นคนที่เกิดอะไรขึ้นเราต้องจัดการให้มันเรียบร้อยตรงนั้น
ต้องต่อแล้ว อืม
ให้มันเสร็จ ให้มันจบ
อืม อือฮึ
เราจะต้องปิดคอร์สให้ได้นะ
อืม
เอ่อ ปิดการขายให้ได้ สุดท้าย <chuckles> จากวันนั้นมา <chuckles> ไม่ ต่างคนต่างต้องระวัง <laughs> โอเคเนาะวันนี้
ปิด ปิดการขายยังไง ไหนลองเล่าให้ฟัง
ก็ปิดเรื่องอะ จบเรื่องให้ได้อะ
จบยังไง แล้วสุดท้าย
สุดท้ายก็จบก็กลับบ้านด้วยกัน ก็ <chuckles> ก็
<laughs>
ก็ไม่สนใจการเดินทาง ก็ข้อยนี่พากันเดินทางกลับบ้าน เรากลับบ้านถึง ถึง ห้าหก ทุ่มเนาะ วันนั้นน่ะ ประมาณห้าทุ่ม
ดึกกลับดึกอยู่โอเค
แล้วก็มาถึงอูมก็
นะ
รถเราก็เจ็บเยี่ยวเจ็บขี้กัน
<laughs>
<laughs> ฉันก็ต้องเรียกแท็กซี่กลับบ้าน ทางนี้ก็จะวิ่งกลับบ้านเจ้าของ โอ๊ย อย่าด่วน
<chuckles>
อย่าด่วน มัน มันยังเครียดกันอยู่อะ <laughs> แล้วก็
<chuckles> ทางนี้ก็
แล้วก็ถ้า ถ้า ถ้าคุณไปรอรถคุณ ใช่ บางทีมันก็ต้องรอ เพราะมันดึกแล้วไง เพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดพี่ก็คิดในใจ
อืม
เอาล่ะ เรียกแท็กซี่ เพราะคุณก็ปวดห้องน้ำ
โม
ใช่ไหมล่ะ
โมโหแล้ว ไม่อยากไปบ้านเขาแล้วอยากกลับบ้านแล้ว
โอ้ไม่ไม่อยากไปเออข้อย ข้อย ข้อยก็จะ จะให้เกิดเหตุการณ์อย่างงั้นไม่ได้หรอกเนาะ
<laughs> หนี
เราจะต้องเกิดความ <laughs> จากวันนั้นมาถึงวันนี้ก็ยัง
อืม <chuckles>
ยังดี ๆ กันอยู่ แล้วเราก็
เออ ก็ยังดี ก็ยังไม่ได้แง้วกันเลย
เออ
ยังไม่แง้ว
เออเออ
ๆ กันเลย แง้วยัง?
ๆ ๆ ๆ ยัง ๆ ๆ อย่าด่วน
อ๋อ
อย่าด่วน <chuckles>
ก็มีแง้วอยู่นิดหน่อย
โอเคเนาะถ้างั้นก็
อารมณ์หนู อารมณ์หนูเหนื่อย หนูจะเป็น
คือคือก็ถือว่า เอ่อ
<clears throat>
ประสบการณ์แล้วก็การเรียนรู้กันและกัน มันก็ช่วยให้เราได้ ได้ ได้ยังมีเพื่อนกันอยู่ <chuckles>
ไป กลับเถอะพี่เพราะมันมืด
ไปกันต่อ
ๆ แล้วมันมัน
ไปโอเค
มันเป็นที่ไม่ค่อยปลอดภัยหนูว่า
เนาะขอบคุณมาก ๆที่ ที่รับฟังเรา ขอบคุณมาก ๆ เนาะ อะ ขอบคุณขอบคุณจ้ะ
<laughs> ชักเริ่มกลัว <laughs> สวัสดีค่ะชักเริ่ม
ไม่ต้องกลัวหรอกเด้อ มันก็อะสวัสดีขอบคุณนะ
เพิ่งจะนึกกลัวมาเมื่อกี้นี้
อะไม่เบื่อ <chuckles> โอเคสวัสดีจ้ะขอบ
<chuckles> สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณที่รับฟังเรา <chuckles>
ฝากติดฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ
ละออ สาว พอพาน
<chuckles>
Pen เยอรมัน มาแล้ว
เริ่มจะกลัว แต่ไม่มีอะไรนะคะ
เด้อ ละออ
มืดๆคน <chuckles> คนไม่สบาย
ละออสาวพอพานเด้อจ้ะเด้อติดตามข้อยเด้อ <chuckles>
สวัสดีค่ะ